พูดแค่นี้แหละว่าวันนี้แบบ story ตึงโหดอันตรายที่สุดในโลก แบบว่าช็อก เห็นแล้วช็อกอะแบบลงไปนอนอะ ที่พูดนี่คือไม่ได้พูดเล่นๆ ไม่ได้มาตลก บอกเลย เป็น story ที่น่ากลัวที่สุดอะ ใครเห็นก็ต้องแบบ ช็อกไปตามๆกัน หายป่วยแล้ว ไปเรามาเริ่มไหลกันดีกว่าเพื่อนๆ
หน่อยนะคะ ชมรมนักข่าวกรุณามารวมตัวที่ตึกนักข่าวหน่อยค่ะ
เพื่อนๆเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ๋อ อ๋อ มันเกิดอะไรขึ้นอ๋อ อ๋ออย่านะ อ้า อ้า
หนีดีกว่า
อ้าอ้า อย่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮียขวาเฮียขวาเฮียขวาช่วยหนูด้วย
เออเดี๋ยวทีช่วยด้วยเดี๋ยวทีช่วยกูด้วย
ต้องช่วยกูสิไม่ต้องช่วยกูสิ ไม่เอาไม่เอาตัวเฮียอะไรเนี่ย
อย่ากูเว้ยกูใช้ไปเดี๋ยวกูจีไปใส่ได้
โอ้ยแล้วกูจะทำยังไงเนี่ย เพราะว่า
อย่าฉันก็จะเหมือนกันได้
พี่ทำยังไงวะพี่ทำยังไงต้องสอนกูหน่อย
ช่วยกูด้วย
ที่อะไรเนี่ย
พี่กำพี่กำช่วยด้วย มึงทำยังไงวะโนวามึงทำยังไงวะโนวา
เดี๋ยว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 โย
อ๋อโอเค
what the fuck
อย่าทำฉัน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 
เอ้ยแล้วไอ้วัสดุมันไปไหนเนี่ย
อ๋อ โอ้ชอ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 
ช่วยกัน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 เร็ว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 
เฮ้ย พี่วาสุดพี่วาสุด
เออ
นี่ นายเบอร์วสุดหรือเปล่านะตามพี่วสุดให้ทีสิ
ฉัน ไม่มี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 กูแดกลิสเตนกัน
เออทำยังไงทำยังไงโอ้ยของกินกูก็ไม่มี
เออกูมีให้กูมีให้
ฮ่าฮ่า ไอไอกิกกี้ดัมมี่กระจอกตีกูไม่โดนหรอก
เออช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
โอ้โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้นักดาบหนึ่งจุดศูนย์มึงช่วยกูดิ
ไม่คืออะไรคือยังไงนี่ใครเนี่ย
โอ้ โอ้
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
เออมึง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 ช่วยเธอไอ้เหี้ย
มันมันบอกว่ามันจะมาแย่งโกดังโอกา
โอ้ช่วยด้วยขอร้อง
แม่งเอ้ย
ต้องสู้เหรอ
ขอร้อง หมดยังหมดยังหมดยังมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ชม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 
อะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าเจ้าตัวประกอบดัมมี่โดนกู
ข้างในทำอะไร
ฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยช่วยกู
ทำไมเสียงมันคุ้นจังวะ
ยังไม่เอา
ไม่ไหวแล้วเยียขวาไม่ไหวแล้ว
มันโคตรอึดเลยแล้วเวลานี้วัสดุมันไปไหนเนี่ย
โห
แล้วไอ้ที่กูวะ
เออกูตีไม่ติดกูตีไม่ติด
แหละ
จะไม่ช่วยแล้วไอ้นักดาบ